เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของกลุ่มคนเปราะบางวันนี้กลุ่มทรูร่วมกับมูลนิธิออทิสติกไทยพัฒนาระบบที่จะช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิต STS Screening Tools for p e r s o n with Special Needs ระบบสำรวจและคัดกรองเบื้องต้นสำหรับบุนคคลที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษผ่านเว็บไซต์โดยผู้ปกครองและผู้ดูแลที่มีความกังวลสงสัยว่าบุตรหลานของท่านจะมีภาวะเสีย่ยง เป็นโรคสมาธิสั้นบกพร่องทางการเรียนรู้สติปัญญาหรือภาวะออทิซึมสามารถเข้าร่วมคัดกรองเบื้องต้นสำหรับผู้มีความจำเป็นพิเศษเหล่านี้ผ่านเว็บไซต์ s t s a u t i s t i c t h a i c o m และยังสามารถนำผลการสำรวจเข้ารับการวินิจฉัยจากแพทย์เพื่อเข้าถึงระบบสวัสดิการของภาครัฐได้อย่างทั่วถึงในการสำรวจนี้ยังรวมถึงผู้ที่มีบัตรคนพิการอยู่แล้ว ระบบจะทำหน้าที่สำรวจและเก็บข้อมูลที่จำเป็นต่อการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการอาทิการศึกษาที่อยู่อาชีพความรู้ความสามารถและทักษะต,ต่างๆโดยสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยและภาครัฐที่เกี่ยวข้องจะนำไปประกอบการพิจารณาในการส่งเสริมอาชีพได้ตรงตามความต้องการและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป ก็อยากจะเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกค,ครองคุณครูอาสาสมัครในชุมชนนะครับนำระบบ S D S นะครับไปใช้ในการคัดกรองน้องๆน,นะครับเพื่อนำเข้าสู่ระบบการช่วยเหลือเครื่องมือนี้นับว่ามีประโยชน์อย่างมากนะครับรู้เร็วรักษาเร็วเข้าถึงโอกาสพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน